สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Mormui Tarot นะคะ พบกันเช่นเคยนะคะ ในทุกๆ 15 วันคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านไพ่ทายดวงความรักนะคะ ของชาวราศีพิจิกนะคะ จะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 เป็นการทายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะแม่นหรือไม่แม่นยำนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านได้รับความสนุกสนานบันเทิงนะคะ แล้วก็น้อมรับพลังงานดีๆ พลังงานบวกกันกลับไป สิ่งไหนที่หมอมุ้ยพูดแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็ขออโหสิกรรมมาณที่นี้ด้วย คุณจะสามารถฟังได้นะคะ ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีควบคู่กันไปได้เลยเนาะนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันเลยนะคะ ว่าความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ 15 วันนี้จะเป็นอย่างไร หนึ่งดาบ สามเหรียญ เอ้ย 6 เหรียญขอโทษค่ะ เชมพรัน คนโสดนะคะ ช่วงนี้นะไพ่ขึ้นมาว่าตัวคุณเนี่ยจะมีการให้ ระมัดระวังนะคะ ที่จะมีการไปพัวพันนะคะ กับคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือเราอาจจะต้องไปเป็นซ้อนกับเขา หรือว่าเขามาซ้อนกับเรา โดยที่เขาก็เป็นซ้อนกับคนอื่นมานะคะ ช่วงนี้มันเป็นในลักษณะของความรักของคนโสดที่ยังแบบว่าไม่ลงเอย ที่ยังไม่ลงตัวนะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะอีรุงตุงนางพอสมควร นะคะ เรียกง่ายๆว่าปัญหาหรือว่าตัวละครในเรื่องนี้ในสถานการณ์ช่วงนี้ของคุณเนี่ยมีหลายตัวละครมากๆเลย ไม่ใช่มีแค่1 2 หรือ 3 แต่ให้ระมัดระวังที่อาจจะมีสัก 4-5 นะ เพราะว่าพัวพันทั้งนู้นทั้งนี้ทั้งนั้น จนทำให้คุณรู้สึกว่ามีการปวดหัวนะคะ แล้วก็มีความเครียดในการที่คิดที่จะตัดสินใจเหมือนกันนะคะ บางท่านเนี่ยคนโสดเนี่ยบอกเลยว่าเฮ้ยรู้อยู่แล้วนะคะว่าสิ่งที่ตัวเองเนี่ยกำลังประสบพบเจอหรือสิ่งที่คุณกำลังเผชิญหรือกำลังแบบอยู่ในสถานการณ์นี้ด้วยเป็นอะไรที่คุณไม่ได้ตั้งใจนะคะไม่อยากที่จะให้มันเป็นหรือไม่อยากที่จะให้มันเกิดแต่ในเมื่อบางทีบางครั้งเนี่ยในเรื่องของแบบความสนิทสนม หรือในเรื่องของแบบความใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่อยากให้เกิดนะคะแต่ทำยังไงได้นะคะคุณ เป็นอะไรที่ตัดสินใจยากเหมือนกันนะ ในการที่แบบ อยากที่จะแบบออกจากจุดๆนี้นะคะเพราะว่าเหมือนคุณก็รู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์นะคะถ้าคุณเนี่ยไม่ดึงหรือไม่พาตัวเองออกมาเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นในลักษณะของการยืดเยื้อเรื้อรังคาราคาซังนะคะแล้วก็จะไม่เป็นผลดีกับเราเลยนะคะรวมไปถึงสำหรับใครที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะช่วงนี้มันเหมือนกับว่า เราต้องคอยระแวงระวังตลอดเวลาว่าสิ่งที่เรากำลังทำไม่ถูกต้องหรือสิ่งที่เรา กำลัง <clears throat> อยู่ในสถานการณ์เนี้ยมันจะมีเรื่องมีราวหรือมีปัญหาเนี่ยเข้าถึงตัวเราเมื่อไหร่ นะคะดังนั้นถามว่าไพ่ขึ้นมาว่า ถ้าเป็นไปได้ในเรื่องของการตัดสินใจนะคะไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน ขอให้คุณใช้ สติ หรือความนิ่งข่ม นะคะแล้วเชื่อว่าคุณจะสามารถจัดแจงจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ไปในทิศทางที่ดีสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่เนี่ยบอกเลยว่าคนรอบข้างของคุณเนี่ยไม่ค่อยที่จะสนับสนุนแล้วก็ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่นักนะคะโดยเฉพาะคนโสดนะช่วงนี้นะคะไพ่ขึ้นมาว่ามันมีโอกาสถ้าใครบอกว่ายังไม่ได้เจอใครเลยโสดมานานแล้วไม่เห็นจะมีอะไรเข้ามาพัวพันอีรุงตุงนางมารุมมาตุ้มอะไรเลยนะคะก็คือภายในนับจากนี้ภายใน15วันของคุณต้องระมัดระวังนะคะที่จะเจอคนที่แบบว่าเจ้าชู้เข้ามาในชีวิตหรือเจอคนที่มีพันธะในลักษณะของการที่ยังตัดคนเก่าไม่ขาดแล้วเข้ามาแบบว่าขอนัดเจอกับคุณขอพูดคุยเพื่อสานสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย ไพ่ขึ้นมาว่าให้ระมัดระวังนะคะเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่คุณอาจจะต้องมานั่งรู้สึกว่าต้องมาช้ำใจทีหลังไพ่ไม่สนับสนุนเท่าไหร่นะคะสำหรับคนโสดถ้าคิดที่จะมีใครภายใน15วันนี้เขาบอกว่าให้ใช้สถานการณ์ในเรื่องของแบบ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจอะไรมีคนเข้ามาคุยอะเราก็โอเคเราก็เปิดใจแต่ว่าอย่าเพิ่งตกลงหรือว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนไปไหนนัดเจออะไรยังไงกับใครเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะต้องแบบเสียเปรียบหรือว่าแบบอาจจะต้องมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเกิดขึ้นเป็น สถานการณ์ที่ไม่ค่อยที่จะถูกต้องเท่าไหร่นักนะคะ ดังนั้นคนโสดไพ่ก็เตือนมาว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกัน หรือบางท่านบางรายอย่างที่บอกเนี่ยว่าถ้ากำลังพัวพันอยู่เนี่ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่คุณแบบไม่อยากให้เกิด คุณก็พยายามที่จะฝืนใจ พยายามที่จะบังคับใจตัวเองอยู่เหมือนกันนะ เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง บางเรื่องมันอาจจะยาก แล้วมันอาจจะทำแล้วมันรู้สึกเราเจ็บปวดเหลือเกิน แต่ว่ามันก็เจ็บครั้งเดียวค่ะคุณขานะคะ ไพ่ขึ้นมาเนาะสำหรับคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะ อย่างที่พูดไปถ้าเราไม่เด็ดขาด นะคะ มันก็จะเจอแต่ปัญหาเข้ามา เพราะมันมองว่าตัวคุณเนี่ยบางทีบางครั้งก็ค่อนข้างที่จะใจอ่อนด้วยนะคะ คุณคิดว่าไม่อยากที่จะแบบพัวพันกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรืออะไรเข้ามาแล้วในชีวิตนะตอนนี้คุณไม่อยากที่จะให้มันเกิดขึ้นแล้ว แต่พออีกฝ่ายนึงเนี่ยถ้าเขามาพูดดีด้วย หรือแบบมาทำดีหน่อย คุณก็เกิดอาการคล้อยตามหรือเชื่อเขาอีก นะคะ บางทีบางครั้งเนี่ยในเรื่องของความใจอ่อนของคุณ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องสักที มันจะมีความรู้สึกที่ไม่ดีเนี่ยตามมาทุกครั้งเลยหลังจากที่เราเนี่ย แยกย้ายกับคนคนนี้แล้วนะคะ ช่วงนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยหนักใจเหมือนกันนะคะ ก็ พยายามนะคะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่ามิฉะนั้นนะคะ คุณอาจจะเกิดความทุกข์ความไม่สบายใจอยู่แบบนี้ นะ แต่สำหรับ <coughs> คนที่มี คู่อยู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ไพ่ขึ้นมาว่าจะมีในเรื่องของการหยิบยื่นนะคะ หยิบยื่นเข้ามาช่วยเหลือกัน เกี่ยวกับภาระ หนี้สินอะไรต่างๆของอีกฝ่ายหนึ่งในอดีต นะคะ มันเหมือนกับว่าช่วงนี้เป็นการที่จะทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้ว่าเฮ้ยตัวคุณเนี่ย มีความจริงใจให้กันมากน้อยแค่ไหนนะคะ เป็นการหยิบยื่นช่วยเหลือ ถือว่าคนใกล้ตัวนั่นแหละ ก็คือคนรักของคุณนั่นแหละ ที่จะสามารถช่วยปลดล็อกเกี่ยวกับปัญหาที่คุณ ไม่สบายใจอยู่นะตอนนี้ คนมีคู่นะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ไพ่ขึ้นมาว่าให้ระมัดระวังอีกเรื่องนึงเนาะเกี่ยวกับ การใจร้อนนะคะ อารมณ์ฉุนเฉียว หรือการทำบางสิ่งบางอย่างที่ เขาเรียกว่าอะไรอะการทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้วางแผนหรือการทำบางสิ่งบางอย่างด้วยอารมณ์ ที่รู้สึกว่าไม่โอเค นะคะจะมีอีกฝ่ายหนึ่งให้ระมัดระวังที่จะรู้สึกว่า ไม่สบายใจจะผิดใจเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ทำตามสัญญาไม่ทำตามข้อตกลง มันเหมือนกับชาวราศีพิจิกเนี่ยก่อนหน้านี้มีการวางแผนกันแล้วนะ อาจจะเป็นแนววางแผนเกี่ยวกับการ ใช้ชีวิตมาอยู่ร่วมกันหรือเป็นการวางแผนเกี่ยวกับการแต่งงานหรือเป็นการวางแผนเกี่ยวกับการทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีแพลนหรือเราจะทำสิ่งนี้ร่วมกันแต่ไพ่ขึ้นมาว่าให้ระมัดระวังจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำผิดกติกาจนทำให้ รู้สึกว่าสถานการณ์ในการไปต่อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากและ นะดังนั้นนะคะมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำไม่ถูกต้องนะแต่ถามว่าในเรื่องของการแก้ปัญหานะคะคุณอาจจะต้องหาตัวช่วยแล้วนะคะคนที่มีคู่ถ้าแบบอยากจะเคลียร์กับคนรักถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ทำผิดนะคุณอาจจะต้องหาคนใกล้ชิดนะคะหาคนใกล้ชิดหา ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยคุยช่วยไกล่เกลี่ยนะคะเพื่อให้สถานการณ์ในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยมันเคลียร์หรือว่ามันสามารถที่จะแก้ปัญหาได้จบเนาะ ให้ระมัดระวังแหละนะคะการทำผิดมาจากอารมณ์ชั่ววูบแท้ๆเลยนะคะดังนั้นชาวราศีพิจิกโดยรวม ที่ไพ่เตือนมาทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะความรักของคุณเนี่ยต้องไม่ว่าจะอยู่สถานะใดก็ตามไพ่ขึ้นมาว่าการมีสติในทุกสิ่งที่กำลังจะทำหรือมีสติในทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะที่คุณตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีสติจะช่วยคุณได้เพราะว่ามิฉะนั้นนะคะจะมีปัญหาเข้ามาพัวพันจนทำให้คุณต้องรู้สึกปวดหัวแล้วก็ มาคิดที่หลังอะว่าไม่น่าทำเลย อะไรแบบนี้นะคะดังนั้นสติเป็นที่ตั้งเลยนะคะเพราะว่าคนโสดคนมีคู่เนี่ย ให้ระมัดระวังนะในเรื่องของการทำไม่ถูกต้องจะทำให้ไม่ได้รับโอกาสจากคนรักอีกเลยให้ระมัดระวังจุดนี้มากๆนะคะไพ่เตือนมาว่าถ้าใครที่กำลังจะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะหรือแบบกำลังจะผิดสัญญา กับอีกฝ่ายหรืออะไรที่ไม่ทำตามคำพูดนั่นแหละ นะคะให้ระมัดระวังเลยนะจ๊ะอาจจะต้องเสียใจไปตลอดหรืออาจจะต้องมาคิดทีหลังว่า รู้งี้ไม่น่าเลย อะไรแบบนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกทุกท่านที่กำลังประสบพบเจอปัญหาอยู่ขอให้คุณ ผ่านได้แก้ได้นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายนนะคะ ดูว่าความรักของคุณจะเป็นเช่นไร ถ้าท่านใดชื่นชอบในเรื่องของคำทำนาย ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ถ้าท่านใดนะคะ ต้องการที่จะสนับสนุนหมอมุ้ยนะคะ ก็อย่าลืมเลยนะ กดหัวใจด้านล่างแล้วก็กดปุ่ม Super Thanks พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ